สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับช่อง BJ วันนี้ผมก็อยู่กับปืน VSS นั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูของแต่งกันว่ามีอะไรบ้าง เพื่อนๆเนี่ยถ้าอยากลองหยิบ VSS ไปเล่นก็สามารถเอาไปแต่งตามกันได้นะครับ
อ่าๆอย่าเพิ่งกดข้ามนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout ผมขอแนะนำ ZGoldTH นะครับรับบริการเติมเกม Arena Breakout ไม่ว่าจะเป็นเซตสี่ช่องหรือ หก ช่อง วี ไอ พี หรือแม้กระทั่ง Battle Pass นะครับใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี เท่านั้นง่ายมากเลยนะทุกคน นอกจากนี้เขาก็ยังรับบริการเติมเกมมือถือเกมอื่นๆด้วยนะครับ สามารถไปติดตามข่าวสารการอัปเดตต่างๆได้ที่หน้าเพจ Facebook หรือคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน
เข้ามาทางแตกบอดเต็มเลย โอ้ ขอลอง เดี๋ยววิ่งลงไปยัดอีกทางนะครับ เผื่อเขาดักทางแตก โอ้ย เช็คดูห้องฟ้าให้ชัวร์นะครับ เสียงเขาอยู่ขวามือนะ กำระเบิด มาดิ น่าจะมาคนเดียวนะครับ เราไปวิ่งลูดเซฟดีกว่าผมว่า โอ้ย ผมรำคาญบอทอะ เฮ้ย นี่ดิ โห เซฟไม่มีอะไรเลย สับออกกันครับ ไม่มีอะไรเลยเกมนี้ สามแสน มา รอบนี้สับเข้ากลางดูครับ เป็นไง หาของรอเลย ว่ามีแต่บอทเนี่ย วันๆ ตายไหมเนี่ย มาขอของแดงหน่อยครับ พี่ กึ้มโหยหกช่องมาอย่างนี้ ยังไงก็สิงโตปะ ยังไงก็ต้องสิงโตปะครับ ผมจะเดินลากบอทมายิงทางยูนะคะ มันจะทำให้เรายิงง่ายมากเลยเพราะว่านี่คือมันเกี่ยวขาผมไปด้วยละ คนนะครับ ว้าว เกมนี้ไม่มีคนสบายเลย เก็บแม็กไปขาย ไม่ทันหรอกครับพี่ <laughs> พี่แซค ย้ายมาเล่นทีวีกันบ้างครับรอบนี้ ดูกันเป็นยังไง โอเค โอเค เปิด อะอะ สวยครับ มีคนวิ่งห้องกลางครับ สวยครับ ไปต่อกันเลย แบบนี้ถ้าแบบว่าวิ่งเล่นกันไม่ดักเนี่ยหนุกมาก โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ มีคนเกิดห้องเคมีนะครับรอบนี้ ขออนุญาตติ่มเลย ตึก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 เหลืออีกครับ อยู่ในห้องน่าจะประมาณสามคนดูจากคืนนะ โอ้ย โอเค สวย หาไปปวดหมดดิ มาวะ สวยครับ เดี๋ยวคนเดียวละ ชาร์จเลย โอเค อะ โอเค นี่ไง ส่องมาส่องกลับครับ โอ้โห โอ้โห ฟองจริง ตรงนี้กำลังเก็บของเพื่อนกลับ เก็บของเพื่อนออก โห เอ อาร์ รวยแล้วครับผม อิ่มอิ่มรวยรวยนี่ ดูของผมไปฟาร์มมา ได้ประมาณนี้เลยครับ แปดแสนนะคะทุกคน เกมนี้ผมเล่นคูณสี่ดูนะครับ ดีมากเลยนะ ราคาถูกด้วย มาว่ะ โดน สวย มีคนมาดักยิงผมตรงทางออกลิฟต์นะครับตอนนี้ สวยครับ เอ้ย สวย เห็นไหมทุกคนคุณสี่มันดี ต้องลองเอาไปใช้ครับ ราคาก็ดีด้วย โอ้ แล้วดูศพตุยดิ โดน โอ้ย โดนยิงละ ค่อยๆเล่นครับ ปาไฟไล่ โอ้ย
ว้าย
พี่ครับ
เขาโดนบอดยิงตุยเหรอ
อยู่มุมขวา โอเค โอ้โห ช่างทำสวนเหรอ อยากขุดดินปลูกต้นไม้ โอ๊ย <laughs> จะลุกขึ้นมาทำสวนต่อให้เสร็จเหรอครับ น่าจะหมดแมปแล้วนะผมว่า ขออนุญาตฟาร์มเลยครับ ฟึบฟับฟึบฟับ โอ้ยสองพัน ออกกันดีกว่า ออกเท่าไหร่นะ รอบนี้ ขอดูหน่อย โอ้ห้าแสน โหการเหลืองคนเต็มเลยครับทุกคน เออทุกคน แป๊บนึงอะ หนีก่อนนะจู้ ลูกผมหมดหนีก่อน ตีกันไปอย่าตามมาขอร้อง มาวะ เป็นไงอ่ะ อาผมก็กลัว ผมเอาลูกซองเข้ามาเล่นก่อนแล้วกัน ขอตึ้มตึ้ม ขาหัก มีที่ใหม่มาครับ เกมใหม่อย่างไว ดักมุมอร่อยแต่ต้องระวังหลังด้วยนะครับมุมนี้ อุ๊ย หมวกไม่ใส่อะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ ตรงนี้น่าจะบอด โอ้เพียบเลยทุกคน โอ้ บอด เวนเอ้ย สวย ยังมีอีกครับ เอาไปกิน ต้องมีเจ็บมีปวดกันบ้างละ นั่งทำไร แม็กผมก็จะหมด มีคนอยู่ ห้องน้ำข้างล่างครับ สวยครับ โอเค ขออนุญาตรีเซ็ต โอเค ผมกดลิฟต์แล้วมีคนมาดักนะครับเหมือนเกมเมื่อกี้เลย เหมือนเกมเมื่อกี้ เอาไปกินครับ กลับมา เอาไปอีกลูกครับ แถมให้อีกครับ โอ้ยมันกำถ้ามันกำถ้ามันกำ มันกำเราก็ต้องวิ่งใส่ เอฟสองพันอีกแล้ว โอเคฝั่งนู้น เฮ้ยไม่ตุย ผมวิ่งครับผมวิ่งใส่ ลมไฟแม่งเลย อยู่หรือเปล่าไม่รู้ คนนี่ชอบอยู่จริงๆนะครับห้องนี้นี่ อยู่ด้วย อ้าย อ้า หมดแมปแล้วครับ ในสุดรอบนี้ผมก็ได้ออก โห ปืน ก็คือ เอาแม็ก VSS ไปขายละตอนนี้ เยอะจริงๆ ออกกันดีกว่าครับ เรียบร้อยไปไงครับปืน VSS ผมว่าผมชอบตอนผมเล่นใส่แบบคูณสี่มากเลยนะทุกคนมันยิงดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากลองเอาไปเล่นก็ เอาไปใช้ได้นะคะ เพราะว่ายังไง VSS มันก็ยิงดีอยู่แล้วเนาะมันรูดเร็วอะลั่นเร็ว ผมยังชอบเลย <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วย ขอบคุณมากๆเลย บุย